วันนี้พี่ต๋องมาร่วมงานค่ะ
โอเคครับเอาเลยครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงาน
ใช่ครับวันนี้ก็มาร่วมงานจริงๆมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเขาด้วยแล้วก็ดีใจทั้ง ทีมผู้จัดงานทุกๆคนแล้วก็ ตัวแทนของกลุ่ม หลากหลายเพศทุกคนด้วยที่รู้สึกว่าสังคมเราได้ให้พื้นที่มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็คนมาร่วมงานก็เยอะมากขึ้นด้วย
ปีนี้ต๋องมาทำอะไรบ้างคะคือเดินพาเหรดหรือว่ามาร่วมงานเฉย
จริงๆมาร่วมงานครับมาแต่ปีที่แล้วแล้วอย่างที่บอกไปมาร่วมงานมาให้กำลังใจมาเป็น เสียงเล็กๆเสียงหนึ่งให้กับสังคมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่ว่าเราก็คือสนับสนุนเรื่องนี้มาตลอด
สนับสนุนคือจริงๆแล้ว มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งพื้นฐานทั่วไปเลยเนาะ <laughs> ที่จริงก็แบบ ทุกคนควรจะสนับสนุนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆในฐานะที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แต่มองว่าสังคมกำลังเปลี่ยนไปมันเป็นกระแสสังคมด้วยแหละตอนนี้มันไม่ใช่กระแสเดียวของเมืองไทยมันคือกระแสสังคมของโลกที่เรากำลังมองถึงความ หลากหลายความเท่าเทียมที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่เขาต้องจัดสรรทรัพยากรสวัสดิการตัวบทกฎหมายเนี่ยให้มันอย่างเสมอภาคและเป็นธรรมให้ได้ผลลัพธ์ที่เท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตอนนี้ กระแสสังคมมันเปลี่ยนไปหน้าที่ของตัวแทนของประชาชนก็คือต้องตามกระแสสังคมให้ทันครับ
ด้วยความที่แบบพอสังคมเขาเริ่มตื่นตัวกันมากขึ้นเราคาดหวังยังไงบ้างคะ อย่างแบบว่าพรบด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปีนี้เราก็คาดหวังอยู่แล้วว่าพรบสมรสเท่าเทียมแล้วก็พรบ อัตลักษณ์ทางเพศจะผ่านทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ซึ่งก็คาดหวังค่อนข้างสูงมากว่าจะผ่านนะครับแล้วก็คงจะได้เห็นข่าวดีกันในเร็วๆนี้
จริงๆเราอยากได้รับความสนับสนุนจากอะไรยังไงบ้างคะต่อ
ของผมรู้สึกว่าจริงๆไม่ได้สนับสนุนอะไรมากหรอกเนาะแต่ว่าเป็นหน้าที่ของฝั่งรัฐบาลที่อยากจะจัดสรรทุกอย่างอย่างที่ผมบอกไปอ่ะด้วยความเสมอภาคและความแฟร์นะครับให้ได้ผลลัพธ์อย่างเท่าเทียมแค่นั้นเองเรื่องกับ สิทธิ์ต่างๆให้มันเท่ากันรวมถึงดูแลกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนหลากหลายทางเพศบางกลุ่มที่อาจต้องได้รับการร่วมมือจากรัฐบาลเช่นกลุ่ม intersex ก็ตามกลุ่ม trans ก็ตามเรื่องการผ่าตัดเรื่องฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทางรัฐบาลลงมาช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย
อ่ะฝากเอาเรื่องของเราบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวมีอะไรมี
ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มาเต็มที่กับ
spoil อะไร
Pride Month ดีกว่าแล้วผลงานยังไงเดี๋ยวไปตามดูตามโซเชียลมีเดียเนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ตอนพี่ก่อน